ต้นเนี้ยหนึ่งคือกิ่งล่างต่ำไม่ค่อยมีก็โอเคเลย แล้วมาสตาร์ทตรงนี้ อ่า แต่เนี้ยก็ยังเป็นหลายทางอยู่ <laughs> อันเนี้ยจริงๆ ถ้าเป็นกิ่งหลักตรงเนี้ยกิ่งเดียวเลย อย่างเงี้ยแจ๋วเลยครับหนึ่งหนึ่งกิ่ง
อ๋อ อ่าอ่า
ตรงเนี้ยเราก็ออกได้เลย
อันนี้เอาออกอันนี้เอาออก
อ่าอ่า
นะครับ อันนี้ก็เหมือนกัน อันนี้ตรงมาทางเดียวใช้ได้ อันนี้ตรงมาทางเดียวเห็นไหมครับ ถ้าตรงทางเดียวมันจะใหญ่เสมอเลย
อืมอืม
อันนี้ก็อ่าอันนี้เหมือนกัน อันนี้มีแขนง นี่เขาเรียกว่าแง้มหนังสติ๊ก ต้องเลือกเลยครับ
อืม
อ่า เช่นตรงนี้มีตรงนี้อยู่แล้ว ตรงนี้ไม่มีใครก็อาจจะตรงนี้ออกแล้วก็เลี้ยงกิ่งนี้ หรือถ้าเราจะชอบกิ่งนี้ก็ต้องเอากิ่งนี้ออก กิ่งเดียวพอครับ เพราะว่าอันนี้รอบมันเยอะอยู่แล้ว
แล้วกิ่งนี้มันใกล้ไปหน่อย
แต่ถ้าฉัตรเนี้ยน้อย เช่นมีแค่ฝั่งเดียว อันนี้เราจะอนุโลมไว้สอง แต่เนี้ยอันนี้ก็มีหนึ่งสองสามสี่ห้าเนี่ย อันนี้คือเลือกจะดีกว่า อันนี้นะครับ รวมถึงกิ่งนี้ อ่า ผมให้ดูกิ่งของจริงเลยอันนี้ อันนี้มาตอนแรกใหญ่เลยนะ
ครับ
<laughs> พอมีแขนงปุ๊บแบ่งมาครึ่งแล้ว มีแขนงแบ่งมาอีก
อืมอืม
แล้วตรงนี้ยิ่งไว้ไม่ได้เลยครับ อันนี้เขาเรียกขนานตรง
ลบ
อันนี้เรียกกิ่งขนานตรงนี้จะไว้ไม่ได้เลย
แกเก็บหมดแล้วเหรอ
ฮะ
อืม โอ้โห นี่แต่งไปเยอะมากนะครับ
อ๋ออันนั้นต้องเอาไว้
แต่อย่างที่แนะนำว่าทุเรียนอาจจะช็อกได้ เพราะฉะนั้น
ไม่ไม่ไม่
ทยอยแต่งนะครับ
อันนั้นต้องเอาไว้
กิ่งที่สำคัญที่สุดคือกิ่งที่แข่งประธาน ถ้าเป็นกิ่งแข่งประธานเนี่ย ชุดแรกเราเคลียร์ไปก่อนเลยนะครับ
เออ
สองก็คือ
ไอเดี๋ยว
กิ่งที่แตกแขนง
เดี๋ยวแกไปไปเอาเชือกเชือกอันนั้นมาแล้วมาหาเถ้าแก่ตรงที่เถ้าแก่ตัด
ที่เป็นหัว หัวสองหัวสามนะครับ หัวสองหัวสามแบบเนี้ย
ไม้หลักอ่ะเนี่ยเออ
อ่า ผมไม่ดูนะ จากกิ่งหลักที่มาแบบนี้
หาเถ้าแก่ก่อนเดี๋ยวแกบอกมา
เห็นไหมครับ แง้มหนังสติ๊ก แตกหัวสอง แตกหัวสามแบบนี้เห็นไหมครับว่าจะเล็กหมดเลย
คือพยายามนึกถึงไอ้ที่อย่างไรและกิ่งพวกนี้จะต้นมันจะไม่ยืดขึ้นนะ
อ๋อมานี้แล้วมานี่มาแขนงแล้วทำให้เล็ก
พรุ่งนี้จะไม่ยืดขึ้นนะอยู่ตรงไหนตรงนั้นนะมันจะยืดจากข้างบน
อ๋ออันนี้มันมาถนนเส้นนี้มาหลายแยกเลยเฉย
อ่าใช่ครับ จริงๆอ่ะ อย่างที่บอกว่าเนี่ยกิ่งหลัก อ่า กิ่งประธาน เนี่ยหลักจริงๆเขามีทางเดียว ถ้าทางเดียวอย่างเงี้ยแจ๋วเห็นไหมครับ มันก็จะใหญ่ตรงไปเลย
อืมอืม
อันนั้นตรงนี้ก็แค่เคลียร์ตรงนี้ก็ได้ละหนึ่งกิ่ง
อืม
ตรงนี้ปุ๊บ อย่างที่บอกครับ มาสองปุ๊บมันก็เล็ก พอเล็กปุ๊บมันพอไปหลายทางเนี่ยจะไม่เหมือนกิ่งอื่น กิ่งอื่นมันจะยืดไปเลย นะครับ
ก็เล็กอีกเนาะ
อ่า เล็กอีกครับ เพราะจริงๆเราฝั่งเนี้ย ถ้าเป็นผมเนี่ย เนี่ย ยิ่งยิ่งคู่เนี้ย อ่า พูดถึงความเป็นจริงเลยไว้ไม่ได้แน่นอน
อืมใช่
เพราะติดกันด้วย แล้วอยู่ในทรงกิ่งเดียวกัน
ต้องเอาอันนี้ออก
ต้องเอาออกครับ
อ่าเอากิ่งนี้ไว้อะ
กิ่งนี้สวย
ระวัง
กิ่งนี้สวยกว่า เนี่ยจริงๆกิ่งนี้สวย
อืม อืม
แล้วก็อย่างที่บอกคือถ้าฉัตรเนี้ยน้อย เราก็จะอาจจะอนุโลมไว้สักสอง
อืม
แต่ถ้าฉัตรเนี้ยเยอะ เราก็จะไว้แค่กิ่งเดียว มันก็จะใหญ่เลย
อืม
นะครับ อันนี้ก็เหมือนกัน
อันนี้ก็เหมือนกัน
ที่เป็นแง้มหนังสติ๊กเนี่ย เราดูจากเอากิ่งไหน หนึ่งคือใหญ่สุด สองคือไม่ขนานกับกิ่งล่าง
ไอ้ไอ้นี่ยังพอได้ไหมอาจารย์เพราะมันไม่ไม่ติดอะไร
เขาถึงว่าต้องต้องแต่งตั้งแต่กิ่งล่างขึ้นมา เราจะดูว่ากิ่งไหนมันขนานกับกิ่งล่างไหม
อืม
เราจะไว้ลูกแล้วมันจะติดกันไหมอะไรเงี้ย
อันนี้น่าจะต้องเอาออกมากกว่า
ต้องหนึ่งอันครับ ต้องต้องเลือกหนึ่งอัน
ต้อง แต่อันนี้ก็ยอดมาเบียดกัน
อ่า เพราะตรงนี้มันจะพอดีเนี่ย ผมว่าเอานี้ออกก็ได้
อืมใช่ใช่
เนี่ยโอ้โหเนี้ยสวยเลยเนี่ย เนี่ยรู้แล้วครับว่าลูกมันจะไปทางไหน
เออเออเออ
<laughs> อ่าเนี่ย อันนี้จะโดจะดงออกแล้วอ่ะอันนี้มาทางนี้
อ่ะ
อันนี้มาทางนี้ กิ่งสองนี่กิ่งสามกิ่งสามสวย เนี่ยก็เหมือนกัน <laughs> อันนี้ก็ต้อง เห็นไหมครับ อันนี้ก็แง้มหนังสติ๊ก
ชั้นหนึ่งสักสี่อ่ะ
อืม
ซ้ายขวาหน้าหลัง
ใช่ใช่
แต่แป๊บเดียวเดี๋ยวมันก็ใหญ่ครับ
อืม
อันนี้อาจจะเลือกเอาก็ได้ นี่เป็นสองยังไงก็ไว้ไม่ได้ครับ
อันเนี้ยเหรอ
ฉีกครับ
สองก็ไว้ไม่ได้เหรอ
ฉีก ไม่ได้ครับ
แหม่มันหนักเหมือนกันนะอย่างน้อยอย่างเงี้ยเนาะ
อ่า
อืม
อ่ะ อย่างเงี้ยรู้ละ หนึ่ง สอง สาม อันนี้ก็ยังไม่ได้เลือกนะ <laughs> เนี่ยครับ
อันนี้ต้องเลือกเลยเลยขนาดนี้ไม่ไหวเหรอ
ต้องต้อง ไม่ไหวครับ
ไม่ไหวไม่ไหวต้องเลือกอันใหญ่มั้งอันเนี้ยเอาเอาอันนี้ออกมั้ง
ครับ เลือกที่ใช่ไม่ขนานกับคนอื่นนะครับ อ่า
มันก็ไม่ขนานหรอกถึงอันนี้ถึงขนานแต่ว่าอันนี้มันก็ลูกไม่ถึงอยู่ดี
อ่า ครับ
เอาอย่างนี้ให้ให้มีลูกปีหน้าค่อยไอ้นั่นก็ได้ แต่ตรงนี้ต้องซอยหน่อย
ไม่มีหรอกปีหน้าเนี่ยกิ่งมันเล็กจัด ไม่น่า
เอาไว้อันเดียวดีกว่าครับ ถ้าเป็นใจผมนะแต่แล้วแต่
อันเดียว
เนี่ย
อันเดียวก็ตัดเลย
เนี่ยอันนี้คือเคลียร์เลย จะเห็นเลย อันนี้มาหนึ่งทาง
ไม่แต่บางมากเลยเนี่ยเนาะ
อันนี้หนึ่งทาง นี่หนึ่งทาง
โอ้
เมื่อมองมาในตกใจเลยนะ
ครับ
ประหยัดปุ๋ยไปเยอะเลย
แต่เดี๋ยว
เหรอ
เดี๋ยวอีก อีกสองเดือนมันจะพืชเลยครับ
เชื้อ ยาอีกยามันต้องฉีดเยอะเลย
เออเออเออ
อ่าอีกสองเดือนเดี๋ยวค่อยพืชเลยครับ
อ๋ออ่ะ
ต้นใหญ่ๆอ่ะสี่ห้าปีผมไปแต่งตอนแรกเนี่ยมีแต่ชาวบ้านบ่นเต็มไปหมดเลย ลุงป้าน้าอาเขาบ่นว่าแต่งอะไรขนาดนี้
อืม
แต่พอพฤษภามิถุนาพอถึงกันยาโอ้โหใบเต็มเหมือนเดิม แล้วที่สำคัญคือกิ่งใหญ่มาก ก็ลองคิดดูว่าตอนนี้มันไปสองใช่ไหมครับ แล้วตอนนี้ไม่มีแล้ว
อืม
ทั้งหมดมันจะเลี้ยงมาตรงนี้หมดเลย มันก็จะเป็นกิ่งใหญ่ที่เราจะทำลูก แล้วตรงนี้แหละ ที่เราจะเลี้ยงให้มันเลื้อยออกมาเรื่อยๆ แต่ถ้ามีปุ้มมันจะไม่เลื้อยนะครับ มันก็จะอยู่แค่นี้ จะจะจะไม่กระจายออกมาข้างนอก แต่ถ้าเราแต่งทางเดียวเนี่ยแป๊บเดียวครับ จากสามเมตรสี่เมตร เนี่ยมันก็จะมาชนกันถึงประมาณสี่เมตรห้าเมตร แต่อย่างที่บอกว่าลองดูสักส่วนหนึ่งแล้วก็สังเกตสักสองสามเดือนก็รู้แล้วครับ
อืม
เพราะเถ้าแก่เข้าเข้าสวนตลอด
โอ้ประหยัด ประหยัดยาล่ะประหยัดแน่
อันเนี้ย
ยานี่สำคัญนะแพงกว่าปุ๋ยอีก
ประหยัดยา ประหยัดยาประหยัด
ปุ๋ยปุ๋ยหายไปครึ่งหนึ่งฮอร์โมนหายไปครึ่งหนึ่ง <laughs> ยาแมลงหายไปครึ่งหนึ่ง
อืมอืมใช่
แล้วก็แสงส่องถึงลมโกรกได้ ไม่เป็นเชื้อราที่ต้นไม่มีแหล่งสะสมของแมลง
แกต้องไปเอาเชือกมาไป